สวัสดีครับเฮ้ยโคตรหล่อเลยน้อง ทำเพื่ออะไรวะน้อง
ก็อันนี้นะครับ
อยู่รถรุ่นอะไรของดังหน่อยถนนเสียงรถดัง
Isuzu TFR ปี 98
แวน
เอ้ย 96 96 แวน
96 แวนสั้น
สายสั้นนะครับ
นะ อะไรนะ
ราคาคันนี้ก็
ราคาอะไร
69,000 บาท
มันถูกเกินไปแล้วรถคันนี้นะพร้อมใช้ทุกอย่างคุณอ้นอย่างเดียวเลยที่ไม่พร้อม
ครับ
ไปต่อภาษีเอาภาษีขาด2
ใช่
ปีแค่นั้นเองที่เหลือพร้อมใช้หมดครับผม
ใช่ ครับ
มาดูสภาพภายนอก
สีเดิมไหม
สีเดิมก็อาจจะมีเนี่ยตามอายุมันครับผมสีเดิม
สีเดิม ใช่ นี่ถ้าแตกๆเงี้ยสีเดิมครับ
เนี่ยตามอายุมันนะเฮ้ยไอ้นั่นมันต้องการอะไรจากสังคมไว้กระบะนะ นี่ครับผมเป็นแวนตัวสั้น
นี่ Isuzu TFR
สีสุดนี่ว่าเนี่ยคุณอ้น
ของแท้เลย
นี่ล้ออย่างหล่อเนี่ยล้อเข้ารถมากผมถ่ายดู แม่งหายากนะแวนสั้นอ้นเดี๋ยวก่อนนะ
อยาก
ราคาเนี่ยเราขายถูกๆให้สมาชิกช่องเราเลย 69,000 เท่านั้น
69,000
แล้วรถพวกนี้นะประตูไม่ตกนะคุณดูเส้นดิเส้นตรงกันเลยนะ คุณอ้นคุณเปิดประตูเลยเปิดง่ายปะล่ะลองเปิดดิ
ง่าย
เนี่ยรถที่ประตูไม่ตกเปิดง่ายอ่ะปิดลองปิดก่อน เนี่ยลองปิดเนี่ยปิดเบาๆก็เข้าหมดครับผม นี่แล้ว
เฮ้ยมัน
อะไรวะ
ไม่ต่างจากการที่คุณได้รถเก๋งและเครื่องดีเซลเลยนะ
นะ4 ประตูนะ
เอาวะเออ
4 ประตู
เฮ้ยแม่งจบ
แล้วเดี๋ยวมาฟังว่ารถแม่งสตาร์ทง่ายขนาดไหนแล้วคุณดูเนี่ยข้างบนมันก็มีสีแตกๆหลุดๆบ้างครับผม ก็ตามอายุมันนะครับผมมีประมาณมีแค่นี้ครับทั้งหลังคามีแค่นี้ ที่เป็นปัญหา นะครับผม มันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกน้ำไม่เข้าอะไรอยู่แล้วครับ <coughs> มา อันนี้ช็อตเด็ดของรถคันนี้เลยนะคุณอ้น เปิดแล้วผม ปล่อยเลยปล่อยเลยเฮ้ยระบบออโต้คุณไม่รู้อ่ะ
ระบบออโต้ถ้าเจอยังใกล้
เรา ระวัง <laughs> เยอะใกล้แม่งตีหน้า
ๆ
เอ้ยแบบให้ลูกให้เมียมายืนนะแล้วก็กดเปิดจากข้างในฮะ
แม่งฟาด
ฟาดแม่งเละมา
เดี๋ยวแล้ว
อ่ะ
ถ้าได้ไปวันนี้นะแบบว่า บอกว่าหน้าหนาวมากเลยไปเที่ยว
เฮ้ยคุณนั่งดิคุณลองนั่งคุณลองนั่ง ไม่เลอะไม่เลอะเนี่ย กาแฟสักแก้วนะ ชิวๆสวยงามคุณนนท์เปิดทิ้งไว้เลย นี่ครับผม มาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับผม เนี่ยคุณดูประตูเปิดง่ายครับปิดเลย เนี่ยเส้นสายมันตรงอ่ะประตูไม่ตกไง เปิดง่ายหมดครับผม
เอาไปเลย ถูกๆครับ69,000แต่ว่าเรื่องความสวยงามของคอนโซลเนี่ยถ้าเอาคอนโซลจริงๆนะ
ก็
แต่มันก็มีแค่แอร์ช่องเนี้ย
ใช่ครับผมมีแค่แอร์ช่องนี้ที่เป็นที่เหมือนแตกแต่เบาะข้างในสวยงามหมดเลยครับผม
แต่บอกได้เลยว่าอานุภาพมันหนาวมากครับ
โคตรหนาวแอร์หนาว
ถึงมันจะดูไม่ดีมากเท่าไหร่นะ
แอร์แม่งหนาวจริงเหมาะกับประเทศไทยครับนี่ เบาะข้างหลังก็มีขาดบ้างตามอายุเอ้ยคุณไปเปิดห้องเครื่องเลยคุณนนท์ เราไปอย่างไวครับเพราะว่าจะมืดแล้ว เปิดฝาโปร่งนะครับ
เปิดไฟ เนี่ยไม่สั่นพอเลย
นะแน่นๆนะคุณนนท์ เฮ้ยคนไทยเขาเรียกว่าอะไรวะหน้าหนูวะ
หน้าหมาหน้าหนู
ไม่รู้แม่งมันนะ อ่ะเอาตั้งเลยครับคุณอ้วน ดีครับแรงหล่นตีแม่งหล่นตีหัวอ่ะไปสตาร์ทเครื่องโชว์ดิน้องดูเกียร์ได้บึ้มบึ้มที
ไม่รู้เรื่องอาศัยความชำนาญนะ
สตาร์ทเครื่องเฉยๆเฮ้ยสตาร์ทจากข้างนอกเลยให้คนเห็น สตาร์ทเลย เนี่ย เฮ้ยอ้นแม่งสตาร์ทง่ายกว่าป้ายแดงกดเปิดไฟเลย ฮะ เออเปิด อันนี้ไฟหรี่ ไฟฟืนติดหมด ไฟเลี้ยวติด เฮ้ยไฟเลี้ยวติดว่ะ <laughs> รีวิวเมื่อกี้แม่งไม่ติดดับก่อนคุยไม่รู้เรื่องไง เนี่ยเครื่องดีเซลเสียงแม่งดังอย่างเงี้ยคุณอ้วนสรุปเลยราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปต่อ
ราคา 69,000 บาทครับ
โคตรถูกใครสนใจเดี๋ยววางเบอร์ให้ ถ้าช้าคุณพลาดรับรองได้เลยสวัสดีครับคุณอ้วน
วันนี้